อันนี้ Search and Destroy นี่เป็น Defense อะป้องกันป้องกันฐานบิน ก็สิยิงแบบเบิ่มๆคือว่างหั้นอีก อันนี้ไปช่วยนักวิทยาศาสตร์
Initiating F T L jump to the Astanu system.
โอเคไป ช่วยนักวิทยาศาสตร์ใช่ไหมครับ
แม่น
F T L jump successful.
มา
Hellpods primed. Mission coordinates locked.
อีหยัง
ว่างหั้นแม่งบ่ได้เอาหยังบ่ได้เอาเหี้ยหยังมาเลย เอาละ
กระเป๋านี่จำเป็นบ่นี่สรุปนี่
กระเป๋ามันก็แล้วแต่ปืนอะ เดี๋ยวพี่แบก recoilless ไป
สมดุลแล้วกันเอาไว้มันทุกอย่าง
เบิ่งหมู่เราเอานั่นไป
ไม่เงี้ย กันลิงอย่างเดียวเลยว่ะ เอาแต่ป้อมปืน
พี่ก็สิแบก recoilless
Launch initiated.
ย่างไล่ยิงเลยตุ้มตุ้มตุ้มอย่างเดียว
มาแล้วครับ บอกดังมาแหละ แม่นอนอยู่
พ่อแม่นอนแล้วติ
แม่น นอนจมให้
ลงกลางฐานเลย
โอเค ภารกิจคือช่วยเหลือ
เฮ้ย มีหินให้ปีนบักหลาย มึงเสร็จกูแล้วมึงว่าทีนี้มึงบ่ได้แดกดอก แล้วพี่เฝ้าหม้องนี้ไว้ให้ ไปปล่อย คอนโซลนั่นอยู่ไสวะ
เออหม้องปล่อยคนน่ะ อยู่ไสอะ
บ่เราต้องกดคอนโซลก่อน อืมกลับของพุ่น
Throwing supply beacon.
คอนโซลอยู่ไสล่ะ
Requesting advanced weaponry.
ไปหาคอนโซลก่อน
Backpack inbound. Bomb tunnel breach.
มาแล้วติ โอ้ มาแล้ว
โดนมาแล้ว ปล่อยคนปล่อยคนมาเลย ปล่อยคนมาเลยเบ็ด
หม้องปล่อยคนอยู่ไสอะ อ๋อ เห็นแล้ว
แม่น
มาละ
ปล่อยคนมาเรื่อยๆเลย ไปยิงซอยจากไกล
เดี๋ยวผมเฝ้าทางออกแล้วกัน
ๆทางออกอยู่นี่ มองงานมองปล่อยคนวิทย์ปล่อยมาเรื่อยๆ
เอ้ยหมองปล่อยหมองปล่อยเฝ้าหมองปล่อยซั่นดอกบ่ผิด
สามสิบห้าคน เบิ่มเบิ่ม พี่นอนติ๋มเลยเนี่ย
นอนเต็มๆโดดไปสวกใส่
มันไต่ขึ้นมายากอยู่ เบียบเบียบที่สองมาแล้ว ทางพี่
ทางพี่ก็มา ตัวใหญ่ว่ะ
Requesting air support.
แม่งป้อมปืนทีเดียวเลย
Mag's empty.
วายมี อาร์ พี จี ป่ะพี่ยิงใส่เลย ตัวใหญ่ว่ะ
แล่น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 หนีมัน มีอยู่มีอยู่มีอยู่รีโหลดอยู่
โอเคสวย เอ้ายังไม่ตาย
เดี๋ยวมันก็ตาย
New mag.
มีมาอีกตัวหรอ
มาอีกแล้ว
แม่งเอ้ยลูกปืนเบิด
Reinforcing.
เรื่อยๆอยู่ ทางพุ่นคือนัวแท้
ไปมาไปมาเลย
โอเคสวย
แล่นวนๆในรถนั่นจะขอความต้องการความช่วยเหลือนี่ทักมาบอก
Say hello to democracy.
ทักไปบอกเลยเด้ทางไหนทาง LINE บ่
อืมบอกมาทางนี้แหละ
<chuckles>
ตัวหน่อยมันขึ้นมาหาอยู่นี่เรื่อยๆเลยนี่ อยู่ไม่ได้ละไอ้สัตว์
ไม่ยังทางพุ่นหลายแท้ ตายนักวิทยาศาสตร์ ตายเบิดอีหลี
สิตายฮอดพี่พุ่น
Calling in reinforcements. Mag's empty.
เฮ้ย
หลังหลังหลัง
เฮ้ย ตีนมันเตะอ้ายวะ กดแมงเอ้ย กดแมงกดผิด
ระวังระเบิดนะ
ยาเบิด ยาเบิด เพื่อนสัมไพ่ในสู
นี่นี่สะพายไปแล้วสะพาย
เออ ดี ดีดีดี ร้อนไปร้อนไป ร้อนไป
มีปืนใหญ่ปะ
อยู่หันละอยู่หันละ ของให้ของให้ของตกทับหัวมัน ตึม
อ๋อโอเค
ตึม ห่วยเอ้ยอ่าแมงเถอะวะ
<laughs> ชิบหายลูกเบิด ระเบิด
อุ้ยโทษ
เอ้าตายเลยติอ๋อถึงยิง
แมนแมนถือปืนพี่ โอ้ย โอ้ย ปวดคอมึง โอ้ย เตะกู โอ้ย
Ready to liberate.
ระเบิดขามันได้ปะเนี่ยตัวเนี้ย
ขาได้ขาได้โยนเรื่องมันตีตายแล้วล่ะ
Reinforcing.
อ่า เหลืออีหยัง
เดี๋ยวปล่อยนี่แหละมันบ่ได้ปล่อย
แมงเอ้ย
งอโพด
พี่ติดบักว่ะ บักจมดินเลย พี่ <laughs> กลับมาอยู่ในกระสวยว่ะ <laughs> วิทย์
เอ้า
พี่อยู่ในกระสวย ผมออกจากกระสวยไม่ได้ว่ะ
ถึงคลิปแล้วเด้
แคบก่อน
<laughs> ไว้ขึ้นย่านดีไปแล้วเด้
ที่กระสวยที่กระเสียว
อ๋อเอ้าพี่ก็ไปติดได้นั่นได้
จังหวะ
โอ้
เพื่อนพี่มาไหม ไอ้โยนพี่ลงใส่หัวมันเลย เออ พี่ว่าพี่ก็ตึงมือแล้ววะ
New mag.
เออมีแอร์สไตล์ลืมใส่
Sending in an eagle. Mag's empty.
อืม ไหนล่ะฝีมืออ้าย
โอ้
Last reload.
เอ้ามาไงเนี่ยแป๊บนึงใส่กระสุนอยู่
ตายแล้วตายตายเบิดแล้ว
โอเค
ระวังเลเซอร์ระวังเลเซอร์เลเซอร์มันฮ้อน
เหลือตัวเดียว
Tunnel breach.
กดแมงได้ท่านตายอยู่บอกกล้วยนี่ก็ได้
เอ้าตัวยังวะ
ตายไปฮึ พวกปืนพี่เบิร์ดหลังตัว วิทย์
เบิดติโอเค
เรียบร้อย เก็บตัวหน่อยเก็บตัวหน่อยเก็บตัวหน่อย
ไปได้ยัง
ระวังตายสู้มูนะมูตาย
โอ้ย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  ลูกเบิดใจเย็นลูกเบิด ใส่ลูกก่อน
อ๋อเป็นนั่นละ พี่หาจุดเสียวเลยเหรอ
เสียว นี่คือจุดเสียวครับ
Mag's empty.
นี่เรามองอายุเลยเหรอ
โอ้ยลืมใส่ลูก
แล่นไป แล่นนี้ไปเลยแล่นกลับขึ้นมาที่นี่มาปล่อยคน แม่งเอ้ยลูกปืนเวิร์ด
Reloading.
โอเคโอ้ย ใส่ลูกนั่นนะ สองสี่เก้าก็ได้
Calling down a sentry. Calling down a support weapon. Requesting tac pack.
ยิงหยังวะ แกเล่งมันยิงหยังวะบนหลังคา
ไป ทะยานตายคือมาอยู่น้ำไม้เนี่ย
ไปจั่งใดอะ <laughs> โอ้นี่ไง
ค้างๆ
ไปยังมันมันยิงหยัง
ไปปล่อยคนเรื่อยๆปล่อยคนเรื่อยๆ ไปเอาเนี่ยในกระเป๋าอหย่างน่ะ กระเป๋ากระสุน
อ๋อ เก้า
เอาขึ้นมาทิมไว้อ้ายเป็นหยัง
มันโยนไปจั่งใดอะ
บ่รู้อ่ะ บ่ต้องโยนปีนขึ้นมาทีล่ะ ปีนฝั่งนี้ ฝั่งนั้นฝั่งนั้นอีกฝั่งหนึ่ง
มาแล้วมาแล้ว
Five minutes left. Liberty, speed your step, Helldiver.
ไปกันปล่อยคนดีกว่า
ปืนไหนแห้งปืนไหนแห้งมาโหลด จะได้ปีนขึ้นแล้วก็ปีนขึ้นหลังคามา
อ๋อหม้องยิงฟรี
อ่ะขอกระสุนหน่อยจ้า
I've got you.
ไป
Thank you เอาอีกเนี่ยเอาอีกเนี่ย
Here.
ไป เป่ายังอ่ะเป่าเกียร์
เออ
ปืนนี้มันเจาะก่อนเดี๋ยว
ข้างๆ เจาะเอาไปยิงบักตัวเกาะว่าหั่นน่ะล่ะเอาไปยิงดากมัน มันยิงตัวอื่นให้นำไงมันไม่ได้ยิงอุ้ยอุ้ยบักไดลึกระเบิดปะ
หึ
ตัวลึกระเบิดติ
ระเบิดยังไง บ่นี่แอสไตเด้
บ่รู้ไอ้ปิวลงเลยนี่
มันแอสไตเด้
บ่บ่ ปล่อยคนปล่อยคนปล่อยคน
โอเคเสร็จแล้ว
เจ็บแล้ว ยิงมันยิงมัน หัวขาดมันขาเขาตายดิ
แรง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  ตานี่แล้วไปนอนละ ปิดไลฟ์ไปนอนละ
โอเค กดมามาจุดกลับแล้ว นี่น้ำสิโถมมา มีหยังเอางัดออกมาเลยตอนนี้
สามสิบแปดวิ
Extraction shuttle inbound.
ป้อมปืน ครับชักกระสุนพร้อม
Eagle one returning to destroyer for resupply. E T A T minus one minute thirty seconds.
Requesting sentry.
เอ้ามันเด้ง
Sending down sentry.
มาทางไหนทางคุณ
บ่หัว ป้อมปืนแน่ดีเอามาใส่แต่โดนๆพุ่น มันขึ้นมาอยู่เทิงหินน้ำอายนะ <laughs>
E T A T minus
คือไปอยู่หัน
แล้วอยู่นี่ตัว
ไปได้เด้
ลิงนี่อยู่เทิงต้นไม้ตัวอยู่ไปอยู่ข้างล่าง
ไป นะครับนี่คือหลักการนะครับ
ตายตายว่าแล้วบ่คุ้ย
<laughs> มันถึงยังไง
หืม ถือปืนข้อเจ้าของนี่แหละ ขอกระสุนมาให้อายดู
Calling in reinforcements.
Request approved. Deploying reinforcements.
หายไปเลยอะเต็มแล้ว
เห็นบ่อีหยัง
ยัง
เออเนี่ยซัพพอร์ตลงหั่น
E T A T minus thirty seconds.
ฮ่าฮ่า
โอ้ตายไปเลยว่ะ
บ่เบิดบ่เบิด
ไม่ละ
จะใส่ปืนที่ไอแบกอยู่บ่
Minus
เอานี่ไอเอิ้นให้
ใส่ใส่
คุณ เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมันลงมา
ปืนยังนี่จุดห้าศูนย์เดี๋ยว
ปืนปืนที่ไอแบกอยู่นี่ไว้ยิงอันนั้นตัวใหญ่นี่
Minus ten seconds.
ปืนแลมโบ้ว่ะ
เอา เออสะพายกระเป๋ามานำกระเป๋ากระเป๋ากระสุนต้องสะพาย พูดแล้วย้ำยิง ตายแน่นอน แต่ยังยิงไกลของ
ก็ยัง ก็ยัง Jackhammer เนี่ย
เป็น autocannon ไหม มาแล้ว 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 มาแล้ว
ใช่ใช่อ๋อ
หมายถึงอิหยังหูบ่มาแล้ว ลูกปืนข้อมันน่ะสันดานมาเนี่ย
อะ
นี่แหละเขา นี่แหละเขาจั่งบ่ค่อยเล่นปืน ปืนคก
มันก็ดีได้ล่ะอ๋อ
Extraction complete. Pelican one beginning ascent.
เที่ยงคืนแล้วตัวนี้ไปแล้วเด้อ
โอเคครับ
Liberty returns locked and loaded.
เอ้ยดาวเต็มพร้อมสวย
อ๋อ เราลืมเก็บอันนั้นพวกอัน Star Gem ตัวนี้ แฮ่งอันระดับสูงแฮ่งม่วน
Well done! The enemy barely noticed our presence before we pulled out.
มาครับเช็คแฮนด์อำลาครับ
มากอดก่อน
โอเค ไปอ้อเจอกันครับ
Goodbye bro. Goodbye, bro.
นี่ <laughs> บาย goodbye
ลงไปแม่นี่ย่านกูเนี่ยบักสันดานมา
goodbye goodbye.